วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาการทำปฏิกิริยาของน้ำยาล้างจานและสบู่เหลวภายในนม สมมุติฐานนะคะ ถ้าใส่น้ำยาล้างจานหรือสบู่เหลวลงไป ดังนั้นสีจะเกิดการเคลื่อนที่ ตัวแปรต้น น้ำยาล้างจาน สบู่เหลว ตัวแปรตาม การเคลื่อนที่ของนม ต่อไปนะคะ ตัวแปรควบคุมค่ะ สีผสมอาหาร หลักการ น้ำยาล้างจาน คือสารชำระล้างดีเทอร์เจน ที่ช่วยในการล้างจาน มีส่วนผสมของสารลดแรงตึงผิว ประโยชน์หลักของน้ำยาล้างจานคือ ใช้ล้างภาชนะและเครื่องครัวด้วยมือ หลังจากประกอบหรือรับประทานอาหารแล้ว น้ำยาล้างจานทำให้สิ่งสกปรก และไขมันหลุดจากภาชนะรวมตัวเป็นอีมัลชัน สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิชนันท์วิสิทธิ์เมธี ชื่อเล่นชื่อน้อง Nanfah อายุเจ็ดปีค่ะอยู่ชั้น จี ทรี ค่ะ วันนี้น้อง Nanfah จะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องสีเต้นระบำนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ที่หนูต้องใช้ในการในเรื่องสีเต้นระบำนะคะ ก็คือต้องการถาดกรรไกรสีผสมอาหารกี่สีก็ได้นะคะ แล้วก็นมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการกันเลยนะคะ แล้วก็น้ำยาล้างจานด้วย <laughs> สบู่คือสารเคมีที่เกิดจากการทำปฏิกิริยากันระหว่างโซเดียมไฮดรอกไซด์ ด่างโซดาไฟ และน้ำมันที่มาจากสัตว์หรือพืชก็ได้ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนี้เรียกว่า Saponification คุณสมบัติของสบู่หรือผลที่ได้นี้ จะมีความสามารถละลายได้ทั้งในน้ำและไขมัน และสามารถเก็บไขมันไว้กับตัวมันเองได้ ด้วยเหตุนี้มันจึงมีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดได้เป็นอย่างดี เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทดลองวิทยาศาสตร์ สีเต้นระบำของน้อง Nanfah นะคะ พบกันใหม่กับกิจกรรมหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย